ผมไม่ชอบที่เสียงเกมดังเกินไป อยากทุกคนจะไม่ได้ยินเสียงผม มันไม่ต่างกันนี่เอาตัวไหน มันก็เหมือนกันเอาตัวไหนก็ได้แหละ เดี๋ยวเราเอาสามร้อยก่อน เดี๋ยวรอเอาให้ได้สามร้อย เอาเกือบเกือบสี่ร้อยแต่ไม่เป็นไรเอานี่ก่อนนี่ก่อน แล้วก็นี่ก่อน เอออันนั้นก็เอาก็ได้รอตอนไหนก็ได้แหละอันนั้นน่ะ โอเคมันน่าจะรอได้ละไปเลย ไม่ชอบผมพันแน่เลยเอ้ยยอ ทำต่อเลยรัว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  ต่อต่อต่อ เออมันจะเข้าจะเข้าโอ้จะสู้มาสู้สู้ ทุกมือที่จะกดได้แล้ว อันนี้เราใช้แค่สามมือกับสี่ตัวนี้ เออเอาอีกเต็มอันนี้ก็เอาอีกเต็ม อีกเต็ม เต็มอยู่แล้วเต็มอยู่แล้วครับ อ่าผมปวดมือมากเลยตอนนี้ผมจะเป็นตะคริวแล้วอ่าปวดนะ ไอ้ห้าพันก่อนเราค่อยอัพอะไรก็ได้ไม่อืมไม่ดูโฆษณาอยู่แล้วเรื่องเรา ดูโฆษณาทำไมก่อน โอ้ยตอนนี้ผมปวดมือมาก โอ้นี่เยอะอยู่ มือนี่ไง อ่าปวดแขน ไม่ผมปวดนิ้วมากเอานิ้วอื่นก่อนตอนนี้นี่นี่แหละเดี๋ยวเอง โอเคจะไปครับกับผีนี้ของเรา มือนึงก่อนแต่เรามา อ่าปวดเจ็บปวดนิ้ว อดทนอดทน ห้าสิบจะเราห้าสิบก่อนอ่าอดทนอดทนอดทนอย่าเป็นอะไรไปก่อนนะ ไม่ไม่อยากดูแลก็แบบ ไม่ดูโฆษณาไม่เอา ลืมไปเลยห้าสิบห้าสิบแล้ว ไปจะนิดเดียวห้าสิบสองหนึ่งสี่ร้อยเอ่อสี่ร้อยสิบแปดบาท แปดจุดแปดห้าบาท เอาไว้คิดก่อน เดี๋ยวเราไป เข็นมากเลยตอนนี้อดทนอดทน เยอะอ่าข้างบนนี่ แย่ ผมเกือบตายไม่สิผมปวดแขนมากตอนนี้มันไม่มีวันว่าตายหรอกมันไม่มี ไม่วะ อ่าผมจะ ผมชี้ไปแล้วสามหมื่นแล้วเอาไปได้สามหมื่น ตอนนี้นี่แหละไม่ไวกว่า เกือบสิบนาทีแล้วอะไรนะมันไม่มีอะไรเลยอะ สิบนาทีก็จะไปแล้วแต่ผมทำให้มันไวขึ้นเราอยู่ประมาณสามนาทีอยากให้ทุกคนดูเนี่ยยาวเข้าใจไหม ก็ตัดให้มันไวขึ้นแค่นั้นแหละ ผมกดจนมันไม่ขึ้นให้แล้วอะ โกรธเกินไปหรือเปล่าเนี่ย มันก็เพิ่มให้โดยอัตโนมัตินี่ แบบนี้แหละมันไวดี แค่นี้ อดทนอดทนนิดนึงอดทนนะ โอเคได้